เดิมทีเราก็คิดว่ามนุษย์เจ๋ง พอมาถึงไวรัส เรายังทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่ได้กล้าก็พยายาม จีนก็พยายาม คนที่บอกกันว่าเป็นเจ้าโลกทั้งหลาย ก็พยายามกันหมด แล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เอางี้ดีกว่า อย่าพูดถึงไวรัสเลย ไปไล่ตืบแมงสาบก่อนนี่กัน ยุงเนี่ยบินกันพล่านเลย ยิ่งมีเยอะกว่าเดิมเนี่ยมีเทคโนโลยีเอาไม้แบตมาตีเนี่ยผมตีอยู่ทุกวัน มีแต่ยุง คุณคิดว่าเราเก่งแค่ไหนฮะ เราจะฆ่ายุงฆ่าแมงสาบไม่ได้เลย สิ่งแวดล้อมมันสร้างกระแสต่อเนื่องกันมา สามสี่ ปีแล้ว ตั้งแต่เราเริ่มต้นเรื่องของสัตว์สงวน เรื่องของ พี พี Model เรื่องของหลายๆอย่างต่อเนื่องมาเป็นเรื่องของขยะพลาสติก ขยะใช้แล้วทิ้ง แต่ปัญหาเนี่ยก็คือว่ามันมีกรณีของสถานการณ์โควิดขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องยอมรับนะฮะว่าสถานการณ์โควิดมันก็ไม่ได้หยุดเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ มันหยุดทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นคำถามว่าโควิดมันส่งผลกระทบต่อกระแสสิ่งแวดล้อมไหมคำตอบก็คือใช่ แต่สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือว่าต่อให้มีกระแสโควิดอยู่นี้เนี่ยเราก็จะเห็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมโผล่มาเป็นระยะระยะ ยกตัวอย่างเช่น สัตว์น้ำที่เข้ามาแถวอิตาลี หรือแม้กระทั่งกระแสของเรื่องของหน้ากากอนามัยที่มีการลงไปอยู่ในทะเล เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าต่อให้มีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้นเนี่ยกระแสสิ่งแวดล้อมก็ยังเป็นที่สนใจ เราต้องเข้าใจว่าโรคระบาดกับขยะใช้แล้วทิ้งเนี่ยมันเป็นอะไรเส้นตรงข้ามกันเลย เพราะว่าอะไรก็ตามที่เราใช้กับโรคระบาดเนี่ยมันต้องทิ้งซึ่งจริงๆก็มีส่วนผสมของพลาสติกหรืออะไรต่างๆที่ย่อยสลายไม่ได้อยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆมนุษย์ก็อยู่ภายใต้กลไกโลก ไอ้สิ่งที่มนุษย์ชนะโลกมาได้ จนกระทำให้เราครองโลกได้เนี่ยก็คือสมอง แต่ท้ายสุดเนี่ยเมื่อเราเริ่มหลุดจากวัฏจักรโลกไปเรื่อยๆ แล้วเราเริ่มลุกลานธรรมชาติทุกวิถีทางทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนู่นนี่นั่น มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างที่ขึ้นมา มันก็เป็นมาอย่างนี้มายุคทุกยุคสมัย พอเริ่มมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในอังกฤษ มันก็มีโรคระบาดตามมา ในยุโรปเริ่มไปล่าอาณานิคม โรคระบาดก็กลับมาจากอาณานิคมมา มา มันก็เป็นเรื่องปกติของโลก เพียงแต่ว่าช่วงเวลามันอาจจะห่างกันจนเราคิดว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันมันคงไม่เกิดอะไรอย่างนั้นมั้ง คือ time scale ของโรคระบาดมันยาวนานนะฮะ บางทีเป็นชั่วอายุคน เราก็เคยเกิดโรคห่าตอนสมัยรสองก็จำกันได้ หาลงกรุง ช่วงเวลาของโรคระบาดเนี่ยมันใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ อะไรที่มันเกินไปก็มันก็เป็นการ reset โลกเป็นระยะระยะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าความคิดแนวในลักษณะนี้เนี่ยหลังจากสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็จะทำให้หลายต่อหลายคนเปลี่ยนความคิด หลายต่อหลายคนจะเข้าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อธรรมชาติ จะเข้าใจธรรมชาติ จะไม่ลุกรานธรรมชาติเกินไป